คลิปนี้นะคะโซจะมาบอกเคล็ดลับสำหรับคนที่มีกลิ่นรักแร้หรือกลิ่นตัวแรงรวมไปถึงกลิ่นเท้าด้วยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคำตอบและพร้อมบอกวิธีแก้ค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับโซด้า Chic Chic Channel เช่นเคยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะช่องของโซจะทำเนื้อหาเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพดูแลหุ่นและก็รีวิวเกี่ยวกับสินค้าความงามนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยค่ะกลิ่นตัวหรือกลิ่นเท้านั้นเกิดจากสาเหตุดังนี้ค่ะ หนึ่ง เกิดจากการที่เพื่อนๆใส่เสื้อซ้ำนะคะแล้วก็เสื้อที่มีกลิ่นอับหรือว่าซักแล้วไม่สะอาดตากไม่ค่อยแห้งหรือไม่ได้ตากในที่แดดจัดก็ทำให้เสื้อผ้าของเรามีกลิ่นอับได้เวลาที่มาใส่เนี่ยมันก็จะติดตัวเราไปได้นะคะ สอง เวลาที่เพื่อนๆไปทำกิจกรรมกลางแจ้งแล้วมีเหงื่อออกมากๆนะคะควรที่จะรีบกลับมาอาบน้ำทันทีเพราะว่าเหงื่อมันมีเชื้อแบคทีเรียสะสมในร่างกายที่ติดกับผิวหนังของเราทำให้เกิดกลิ่นตัวได้ค่ะ รวมถึงกระทั่งการใส่รองเท้าหุ้มส้นที่มีพื้นที่อับๆก็ทำให้มีกลิ่นเท้าได้ด้วยนะคะ สาม เกิดจากการใส่เสื้อผ้าที่อับรัดแน่นเกินไปเสื้อผ้าที่หนาไม่ค่อยโปร่งสบายก็ทำให้เกิดกลิ่นอับตามตัวได้เลยนะคะพยายามเลือกใส่เสื้อผ้าที่โปร่งสบายผ้าฝ้ายหรือผ้าที่มันแบบไม่ได้หนามากนะเพราะว่าอากาศเมืองไทยมันค่อนข้างที่จะร้อนนะคะแล้วก็สาเหตุต่อมานะก็เกี่ยวกับการทานอาหารรสจัดเกินไปหรือว่ากินอาหารที่มีเครื่องเทศเยอะนะคะเพื่อนๆจะสังเกตง่ายๆเลยเวลาที่เราไปเจอแขกหรือขึ้นรถไฟฟ้าแล้วเจอคนแขกเขาค่อนข้างที่จะมามีกลิ่นตัวแรงมากๆนั่นแหละเกิดจากการที่กินอาหารที่มีรสจัดมากมีเครื่องเทศมากพวกกระเทียมพวกอะไรแบบนี้ค่ะจะทำให้มีกลิ่นตัวที่แรงกว่าคนปกติทั่วไปนะคะก็ลดอาหารประเภทนี้ลงเนาะและหัวใจสำคัญเลยนะคะคือการเลือกผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายที่ไม่เหมาะสมนะคะก็พยายามเลือกผลิตภัณฑ์ที่ระงับกลิ่นกายที่เป็นสูตรอ่อนโยนสูตรธรรมชาตินะคะอย่างโซเนี่ยโซจะใช้เป็นตัวนี้นะคะเป็นแป้งหอมอโรมาคอสโมจักรีตัวนี้เป็นแป้งนะคะที่เขาทำมาจากสารส้มคือเอาสารส้มมาบดนะคะก็ไม่รู้ว่ากระบวนการเขาเขามีอะไรบ้างนะแต่ว่ากลิ่นของเขาค่อนข้างจะเป็นกลิ่นหอมเย็นๆกลิ่นสมุนไพรตัวนี้จะช่วยดับได้ทั้งกลิ่นตัวกลิ่นเท้านะคะคือโซก็ไม่ได้ใช้บ่อยนะเพราะโซเป็นคนไม่ค่อยมีกลิ่นตัวนานๆทีจะมาทานะคะทารักแร้หรือใส่ในส่วนของรองเท้านะคะเพื่อลดอาการอับเนาะเขาเคลมว่าระงับกลิ่นกายนะคะนานสูงสุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะแล้วก็เลือกน้ำหอมนะคะที่เราชอบนะคะฉีดใส่เสื้อผ้านะเวลาที่เราจะต้องออกไปพบปะผู้คนเยอะๆอย่างโซโซจะชอบกลิ่นของบูการีสีม่วงมากเป็นกลิ่นประจำตัวเลยหอมแล้วก็ มีความละมุนอ่อนๆทำให้กลิ่นตัวเราหอมสดชื่นด้วยค่ะเป็นไงกันบ้างคะกับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่โซเอามาบอกต่อเนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะใครที่ชอบเนื้อหาประมาณนี้นะแล้วลองไปทำตามแล้วได้ผลนะฝากคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะคะแล้วก็ลองแนะนำผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายที่เพื่อนๆใช้กันอยู่ในใต้คอมเมนต์มาหน่อยสิว่ามีอะไรที่ใช้ดีบ้างเผื่อโซจะไปลองตามบ้างแล้วก็ได้แนะนำเพื่อนคนอื่นๆด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบแต่เพียงเท่านี้นะใครอยากให้โซมารีวิวหรือมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะโซมีช่องทางการติดตามเพิ่มเติมนะ ไอ จี TikTok แล้วก็เพจ Facebook นะอย่าลืมไปตามนะคะใครที่ชอบคลิปสั้นๆเนื้อหากระชับนะคะก็ไปดูใน TikTok ได้นะโซสรุปสั้นๆง่ายๆภายในหนึ่งนาทีนะคะและคลิปที่น่าสนใจโซจะแปะเนื้อหาไว้ใน description นะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะใครที่อยากปรึกษาหรือทักเข้ามาส่วนตัวนะก็จิ้มที่ ไอ ดี ไลน์ ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย